สบายดี สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนแลงละกันพี่น้อง <coughs> เสียงกะแหบ ซ่างเพิ่นกะยังเฮ็ดคือเก่าเนาะพี่น้อง <coughs> พุ้นละ เดี๋ยวเฮาสิมาก่นมันพี่น้องเบิ่ง เพราะว่าเขาเจ้าสั่งมันแล้วก็เลยสิพากันก่นมันพี่น้องเบิ่ง นี่คือมันที่เราปลูกไว้นะ นี่กำลังงาม กำลังแตกยอดเต็มเนาะ โอ้ เนี่ย มันงามๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ สิบ่ฮู้ว่าสิลงหัวให้บ่ ปลูกถิ่มไว้ ปลูกถิ่มปลูกปะ <laughs> แต่ว่าผลที่ได้ออกมา ป๊าด งามบักคัก นี่ตัวนี้กำลังแตกเขิบ กำลังเริ่มลงหัว นี่ เห็นบ่นี่ ปลูกถิ่มไว้ อันนี้เป็นเหง้าเก่าบ่จัก แตกออกใหม่ นี่ซุมนี้ฝังใหม่เด้ เนี่ยฝังใหม่ อันนี้ก็ฝังใหม่ เออ งามเสยเนาะพี่น้อง ตัวนี้เด้ คืองามดีแท้ตัวนี้ โอ้ มันเป็นพั่วอยู่ในนี้นี่ กำลังแตกเขิบ ไปเบิ่งบ่าวน้ำขุดมันกันดีกว่า โอ้ย เริ่มหาวนอนละ ขุดขายหลายเทื่อแล้วได้มันนี่
เงินหลายร้อยหลายบาทเนาะ
อุ้ย ขายแน่ แจกแน่ กินแน่ ใช่ เราก็ได้สองสามหัว
เอาข่อยจับกะขุด
ป๊าด หัวตัวนี้
ซุมเจ้าอันจ่งมันไว้แต่พุ้นมัน
อยากแมงบ่
บ่ได้แมงดอก
อื้อหือ คันได้หลายก็จักสิแบ่งให้ซ่างพอได้หมก
อ้าว จะว่ามันอันนั้นได้นี่
มันอยากแมงเลยนะ
ยัง มันยังนั่นอยู่
โอ้ พี่น้อง มีแต่หัวปุ่มๆ นั่นนี่ได้เอาเตี้ย
มันแก้วพันธุ์
อย่าลืมปั่นให้ เสือสับ ว่าสิก่นมันเบิดอยู่นี่ เขาเจ้าสั่ง 3 โลละ นี่มัน
มันไข่
มันเหลือง
มันไข่ ไม่ใช่มันเหลือง
ป๊าด อยากแมงเลย มันแมงหรือแตก
นี่
ป๊าด มันเป็นพั่วอยู่ คักเลย
เออ ไปบอกเอาเรามาเอาเด้อ คือมันหาขูดมันตายได้บัดนี้
บ่ตายดอก
ยังติ่งมันบ่
ยังติ่งมันดิ นี่หัวน้อยๆ นี่ ปอกกระแปกอยู่ เจ้าก็ฝังไว้ เจ้าก้นแล้วเจ้าก็ฝังไว้ ตัวใดเจ้าบ่เอานะ มันก็ มันสิไปไส นี่เป็นแนวนี้ บ่ตายดอก อันนี้ละ แม่นอยู่ แม่น
มันเหี่ยว
อันใดเหี่ยว นี่ บ่เหี่ยวนะ พอดีซ้ำหน่วยไข่
โอ้ย อันนี้นะ
เต็มอ่องมือ บ่เอาก็อย่า หรือสิเอาบ่ มันแตกออกมาใหม่ ป๊าด คือแหมแท้วะ
เฮามา
ค่ำเลย
รอบนี้เนี่ยมันบ่อันนั้นเลย ดินมันแข็ง
นี่ตัวนี้เด้ ติ่งเก่ามัน อันนี้หัว บ่เอา อันนี้เด้อ อันนี้แม่นอยู่ นี่ นี่ บ่แตกเคิบมันยะอยู่นี่
แตกซื่อ
<laughs> ขี้ตั๋ว
มันโกหก แต่กระติ่งมันมีอยู่ละ
โอ้ย ไปโลกมัน เดี๋ยวมันก็เป็นหัว <coughs> หัวสีน้อย นี่ใส่วะ ตัวนี้มีอยู่ บ่มีบ่ บ่มี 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 แตกเขิบซื่อๆ จัก
ผู้ดีหนึ่งซ้ำนี่
ขาย ออเดอร์มาแล้ว 3 โล โอ้ย หัวน้อยๆ หนึ่งจะกะก้น พอ พอ ตัวนี้บ่ก้นเด้ นี่ใส่ ป๊าดโธ่ ดินแตกเขิบพุ้น มันละแม่นเบิดบ่ ลายตานี่จักหน่อยพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ ป๊าด สะออนมันพี่น้อง
ตัวจะปูนำหลัง แต่ว่ามันสิเป็นอยู่
เป็น ดินมันซุ่มอยู่ คันบ่เป็นคืองามอยู่ซะ
มันงามซื่อ
ๆ ว้าว เดี๋ยวติ่งหนึ่ง ผู้ ผู้ ลุ้น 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 บ่ใหญ่ปานใดดอกตัวนี้นะ อยากเคิ่งแล้วเนาะ 4 เดือนละ ยืด โอ้ พี้ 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 บ่แม่นดอกตัวนั้น พี้ พี้ นี่ติ่งตัวนี้ นี่ง่าตัวนี้ จะขวดลงหลายขี้ดินนะ นี่ นี่ค่ะ เบิดบ่
โอ้แต่ตัวนี้เนี่ย
มีบ่ มีแต่ติ่งน้อยมันนะทางนี้ บ่มี บ่มี คอยฟังว่าสิซื้ออันนั้นนะเหง้ามันนะ มีบ่ นี่ปูรูอยู่ อันนี้ขุดไปให้แม่ปุ้งเลยตัวนี้ เบิดหลายหัวเสริม หัวน้อยๆ นึง นี่คือยาวแต่ละ
โอ้ย น้อยก็จำผู้ดีกินส่ำนี้นะ ใหญ่แล้วบ่แซ่บเด้อ
เบิดบ่ เบิดแล้ว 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 นี่ใส่หม่องแตกเขิบอีกนะ ก้นเบิดแล้วเป็นได้มื้อนี้ อันนี้เด้ซะ นี่แตกเขิบยังนี่ นี่ นี่ มันปลูกบ่เป็นตาเป็นหัวก็เป็นหัว
ไม่ได้รับเชิญ
นี่
เออ
นี่ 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 นี่ติ่งมันลงนี่ ทุ่ม นี่ พอโวอยู่นี่ นี่ นี่ เออ ติ่งมันก็เป็นหัวขนาดเนาะ
อุ๊ย
ทางลุ่มก็แม่นบ่ สองหัวเฮียงกันบ่ ว่าเธองัดออกมาขนาด นี่ เครือมันก็ผังไว้หน่อย นี่ นี่คือหัวมันสดๆ จากสวน แต่ว่า เด้นะเฮ้ย เออ เขาเจ้าสั่งเมือไว้ เพราะว่าอยากให้มันเหี่ยวจักหน่อยจั่งแซ่บว่าซั่น
มันต้องเจ้า
แม่นบ่โตนั้นกะ คือน้อยแท้ เปิดเลนส์วาย ปิดหน้าปิดตาแหน่จักหน่อยพี่น้อง บ่แม่นหยังดอก มันฮ้อน ตอนนี้เวลา 4 โมงปลายๆแล้ว แต่ว่าแดดยังแบบบ่แม่นยามเดือน 4 เดือน 5
เมื่อยนำแดด
คันบ่ก่นผัดสิค่ำ คือมื้อก่อนนะ นี่ ปูลู นี่หนึ่งหัว แล้วก็นี่อีกสองหัวมั้ง ปู งามอยู่เด้อ หัวน้อย ตัวเทิง อันนี้มันสิมีอยู่บ่ซุมนี้ นี่ มันสิมีหัวอยู่ หรือว่ามันแตกเขิบซื่อๆ อันนี้นะ นี่เด้นี่ บ่แม่นบ่ บ่แม่น สับซะ เรียบร้อย
ขออนุญาตเด้อ คือเจ คือนิ้วต้น
เบิดแล้วโตนี้ นี่หัวน้อย อันนี้เป็นหัวอยู่ แตกเขิบซื่อๆบ่ โอ้ แตกเขิบซื่อๆ อันนี้นะ นี่เด้ เหง้ามัน เหง้าใหญ่เด้โตนี้ หัวน้อยแท้
โอ้ย จะสิจ่งไว้เฮ็ดหยัง
จ่งไว้ก่นเดือน 12 อันนี้ใบมันเริ่มเหี่ยวแห้งตายแล้ว
ขุดมันไฮ่อยู่อะ มันเครือมันตาย แล้วก็เอาไปหา ก็ได้หาเป็นแมงกินเบิด
อันนี้มันเครือเก่า มันก็จับยุบลงฝังไว้นะ มีบ่ ป๊าด ดูความแตกเขิบ
คือทรงสีอันนี้
คือสิใหญ่คัก แน่ หักเลย
กิ่งมันสิดอก
โยนขึ้นโลด คือสิคักพี่น้อง เบิ่ง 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 ความแตกเขิด งัดบวด ผู้ สอง ไปเป็นอยู่ลุ่มพุ้น นี่แค่ติ่งนะเนี่ย
บ่แม่นเหง้า เหง้ามันจะเอาไปเบิดแล้ว
นี่บงเขาแล้วนี่ บงเขาลำแล้วนี่
เบิ่ง
ป๊าด เดี๋ยวจะกู คักอะดิ อื้อหือ
สองสามหัวโล
โอ้ย มันได้สองสามหัวโลเนี่ย แค่นี้ มีบ่ได้นี่นะ บ่ทรงคือ
เบิ่งฮอยตีนกัน
นี่ใส่ บ่ได้มีฮอยแตกนะ นี่ก็หัวน้อย แม่นเบิดละบ่ รับออเดอร์ไว้ 3 โล ชุมนี่คือหยังซะ เฮาก้นเอาเบิดแล้วนี่นะ บ่ อย่าบอกนะว่าได้ส่ำนี้
โอ้ หั่นกว่าก็ได้แล้ว มันบ่ได้แม่น มันบ่หนักเด้อ หนักเด้อมันก็
อันนี้อีหยังนี่ มันคือมาแตกกิ่งแตกง่าเต็มอยู่บ่ คืออีหยังนี่ นี่ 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 หากมันเป็นติ่ง เป็นอันนี้มันสิเป็นตาเอาอยู่บ่ โห หัวใหญ่ดะ
มันสิเป็น มันบ่เป็น
เอาไปอันนี้มัน พังลง สิรอดอยู่บ่เด้ ฝนบ่ได้หวด ทางนี้ขุดเบิดแล้วบ่ นี่ นี่ นี่
อุ้ย
แม่น
ดอกโห น้อยๆ นี่เด้อ
ยังใส่ข้างยางอยู่นะ หัวน้อย ปอดลอดแปดแลด โอ้ หัวปอดลอดแปดแลด หัวใหญ่อยู่เด้อ อันนี้ดินแตกเขิบยังนี่
แตกเขิบกะติ่งมันนั่นแหละ
เออ ติ่งน้อยนะ
น่ะ เห็นบ่ มีแต่ติ่งเด้ออันนี้นะ
ป๊าด นี่ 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 โอ้ย อยากได้เดิ่นปลูกคักๆ เด้
เบิดเหง้ามันแล้วก็เหลือติ่งมันจ้ะ
อยากได้เดิ่นปลูกคักๆ เด้นะนี่
แตกเขิบนะแม่นแตกหยังได๋ ติ่งมันนี่นะไป
โค่นออก โค่นออก อันนี้เด้ซะ แม่นหรือบ่แม่น แม่นหากหัวน้อยบ่ โอ้ ก็บ่น้อยได๋ เนี่ย นี่เด้ซะ ซุมนี้ แม่นอยู่ นี่ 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 เหง้าตัวนี้ ติ่ง เครือมันลามลงไปลุ่มพู้น เนี่ย นี่ มันบ่แตกเขิบซะ
ถ้าบ่แตกเขิบนี่
บ่มีบ่ นี่ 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 นั่นเด้ อยู่ลุ่มพู้น
ถ้าติ่งแล้วหัวยาว
มันเป็นหัวอีหลีเด้อพี่น้อง ปีหน้าก็สิปลูกให้มันเต็มเดิ่น ป๊าด พี่ หัวใหญ่ หัวใหญ่ นี่ พู้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ป๊าด ปีสิมาก่อนเด้อ ข้อยสิปลูกให้มันเต็มเดิ่น
ได้ถมอีหลีก็เอาออกไปทางกู ปลูกไปเลยเนาะ
ปลูกไปทางแคมเฮือนครับผม
เดือน 11 12 ขวด
นี่ นี่
มันกะโลกะโล
นี่ อื้อหือ เบิดบ่ เบิด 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 ที่จะสับขึ้นมา มันบ่มีหัวตัวนี้นะ มันน้อย อันนี้เด้ซะ หัวน้อยบ่
ก็บ่น้อยเลย
ติ เด้ ก็บ่น้อยปานใด ปัว เบิดบ่
เออ ขุดใหม่
เอ้า
นี่มัน
แม่นตินะฮะกะนะ สับไปได้ใส่กับหัวมัน โอ้ย บ่ได้เหลือ ขายเบิด อีหยัง
เออ แม่นแล้วบ่
แม่นบ่นี่
เออ อันนี้
ป้า ตัวนี้หัวใหญ่
หัวมันเนาะ สิพละหัวมันตัวนี้
อันนี้มันดีดแตกเขิบนะ แม่นโลด
โพดโพหัวมันอันนี้ เธอขุดไว้หนึ่งนี่ห้วย สิได้เฮากระเข่งเนื้อผูกกระตาเพิ่ม
หว่างมื้อวานซืนนี่ วานซืนนี่เฮามาขุดได้คู่เบอร์ 18 นั่นจนได้หาบ ได้หาบเมือ พันธุ์มาแต่ไทยเด้ นี่ นี่
โอ้ ใช้รถแท้ แพ้สุขภาพ
นี่พี่น้อง โอ้ย นี่มันเหรอเนี่ย ถิ่มออก ถิ่มออก เบิดบ่ ติ่งตัวนี้เบิดบ่ แม่นอยู่นี่ นี่ติ่งตัวนี้ น้อยบ่
ควัดเอาไปให้
นี่ก็หัวน้อย นี่ใส่ เขียด หัวน้อย แตกเขิบซื่อๆ บ่ บ่มี ขุดแล้ว อันนี้เหง้าใหญ่มันนะ เบิดแล้วพี่น้อง หาก่อน นี่ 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 ป้าดโธ่ ดินแตกเขิบคักกะลี นี่คือติ่งนะ นี่คือเหง้า เหง้าใหญ่ขายเบิดแล้ว เหลือแต่ติ่ง เออ โอ้ หัวกำลังงาม หัวเดียวนี่บ่ เบิดบ่ ตายแล้ว เครือมัน นี่ดิ บ่เอาบ่น้อย ไปต่อ เดี๋ยวจะไป หัวเก่าหรือหัวใหม่
หัวเก่า
ป๊าด หัวเก่าบ่น่
ะ ต้องจะเจ้าเอาบ่
ป๊าด ป๊าด ผู้ จนมันแตก ยังหอมอยู่ ผู้ ถิ่มโคลูออก โอ้ย มันเอ้ย บ่มีเครือกะซั่วไปกะแม่น
จะดึงเครือมันขาดไปจาก
เจ้านั่นแหละโกด ว่าแม่นก้นหามันแซงโลด โอ้ ดินอันนี้คากปานหยังนี่ แม่นเฉย อันนี้ก็แม่น ป๊าด เออเนาะ มันอันนี้
ทางก็แม่น
แม่น สามหัว มันน้อยแท้ ผู้ โอ้ย
โอ้ย พ่ออีแม่มันแก่
แก่แหน่จักหน่อยก็เอาโลดนะ เบิดแล้วมา แน่ แม่นบ่นั่นก็ได้
กินผู้เดียวก็บ่เป็นตากินนี่ ต้องกินซุมบ่
ต้องกินซุม นี่
โอ้ หัวใหญ่หัวโตดีเว้ย
แม่นบ่ทางในน่ะ หรือเบิดแล้ว เบิดแล้ว
ใส่หลายเด้อ แล้ว
อันนี้คือมันตุ้ยๆ สับออกโลด บ่เป็นตาปลูก ถิ่มขึ้นเทิง นี่ติ่ง บ่เป็นหัวซ้ำ
เบิ่งลูก บางทีไผอยากได้
ไผอยากได้ ตุ้ยบ่ มันโตนี้บ่ทันได้ก่นจักเทื่อ ตั้งแต่ปลูกมา อันนี้พันธุ์ดั้งเดิม มันสิเป็นใบแหลมๆ เออ มันไปนำติ่งแนวนี้บ่ จักหน่อยจั่งมาเบิ่งพี่น้องว่าได้หลายส่ำใด ตอนนี้ฮ้อนแฮง พู้น หมากฟักกะกองลอกล่อนยังบ่ได้เก็บ สงสัยสิเก็บเมือมื้อนี้แหละ
ลองชิมมือนะ
ฮ้อนดี เก็บหมากฟักก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันสิตายแดด ได้จักหน่วย ห้า เดี๋ยวถือมาพักมือก่อนพี่น้อง นี่คือมัน มัน 3 โลเขาเจ้าสั่งพี่น้อง อุ้ย แต่ว่ารอบนี้มันคืออยากอันนี้เด้อ มันโพดน้ำหรือมันเป็นเส้น
มันน้ำใหม่แล้วมันก็แตก
มันพี่น้อง มัน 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 มันจริงๆ
เอามาฝากไปตาบ่เราเสร็จ
เอาละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้อง ขุดมันขายจ้ะทุกคน เดี๋ยวคอยติดตามคลิปหน้าแล้วกันเบิดทุกคนทุกคน คลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อยู่กับมันกับเผือกไปซี่แหละ ปีสิมาก่อนสิปลูกหลายๆ ปีนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ <laughs> นี่แหละพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวจะเต็มกะต่า โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดี
สบายดี